มีอันโยมพเพินถามอตาตมามาว่าอาจารย์ขน้อยใส่ชีวิตทุกเมือนี่บางเทื่อกับบไดแสวงหาคู่หักแต่กบบะบ่อยขาดในแต่ละเทื่อที่ครบค้นหรือว่าในแต่ละเทื่อที่มีความหักขน้อยกับมักพ่อกับความพิษหวังมักพ่อกับความอกหักเรียกว่าขน้อยบ่ท่านพ่อครูผุ้เพสันนิวาสบ่ขน้อยว่าสันอนตาตมาจึงอยากบอกว่าครูผุ้เพสันนิวาสน,นี่เข้าบบหูว่าเพิ่นสิสางให้เข้ามาหรือบ่อ ้าบหูว่าเพิ่นจะสั่งให้เข้าตอนไหนข้าโบหูว่าเพิ่นจะกำหนดให้เข้าในตอนอายุเท่าใดปีบางทีข้เพนสั่งให้เข้าเถ่าเกินไปเขาอาจจะอยู่หอดปั้นนั่นแต่ว่าบ่สามารถข้องคููกันได้ดนกับมีหรือบางคนกระถามว่าอาจารย์เทศแนวใดในการใส่ชีวิตคููของขวักข่อยจึงจะสามารถอยู่ยื่นทาวอนสืบไปต้องมีท้ำขอใดพระเจ้าเพิ่นบอกไว้ว่าการที่คนเข้าจะอยู่ความกันข้องคููกันนี่มันต้องอาศัยหลายสิ่งหลายประการ ญาติโยมส่วนใหญ่เวลาเห็นกันหักกันนี่ความหักเกิดขึ้นจากการเห็นจากการเดวาไดดจาจากการไดวาได่า,า,กกาเวเาจ้าป่าใสากเกิดความหากักความพึงพอใจแก่กันแต่ว่าการที่จะอยู่ความกันใดบ่ไดอาศัยความหักอย่างเดียวต้องอาศัยนิสยัยต้องอาศัยความเข้ากันทั้งหลายบุคลิกต่างๆเอื่นว่ามีถ้ำพระจาใจเหมือนกัน ที่พระเจ้าเพื่อนบอกไว้มิยูซีประการขันคนเทาจะสามารถอยู่กันอย่างยืนได้คล้องคู่กันอย่างยาวนานได้ต้องมิยูซีขอรักๆใก้แกนยังหนึ่งก็คือมีศีลเสมอกันคู่ผัวเมียหรือว่าคนหากกันนี่จะอยู่ความกันได้ต้องมีศีลเสมอกันคําว่าศีลในที่นี้หมายถึงความปกติของการใส่สีวิต บางคนมีความเป็นปกติโดยการใส่ซีวิตแบบเบียดเบียนคนอื่นบ่มีศีลบ่มีรรมบ่มีรักประกันซีวิตบ่มีการส้างคุณงามความดีต่างๆการใส่ซีวิตกับสมาลเทเมาไปตามใจแต่อีกบางคนผัดใส่ชีวิอยังมีศีลเป็นปกติที่มีความดีเป็นลักจึงเหตุให้การใส่ชีวิตนั้นมันจะฝืดเครื่องเข่ากันยากอันนี้ก็เหตุให้ชีวิตคู่ไปกันยาสองมีรัท่าเสมอกันหรือว่าเหมือนกัน สทัทธาเสมอกันนี่คือความเสือ่บอบว่าจะเป็นการเสื่อในสิ่งที่ดีเสื่อในสิ่งที่เอิ่นว่ามีจิตหนึ่งใจเดียวบางคนกับบวชเสือ่อบางคนกับมักนอกใจคนอื่นบางคนกับมักตัวโยนหลอกลวงคนอื่นอันนี้ความเสื่อต่างกันขันบุคคลหนึ่งเสื่อไปอีกทางหนึ่งการใช้ชีวิตความกันกับเฮดไห่ฝืดเครื่องเรลาก็ไปน้ากัยา่าประการที่3ามในแกจ่าขะก็คือมีการให้การแบ่งปันความเมตตาอารีเสมอกัน ขันคนหนึ่งขีดทีคนหนึ่งบบขีดทีคนหนึ่งมีใจเมตตาอีกคนหนึ่งใจทีโบมีเมตตานี่ยอยู่น้ำกันยาและประการสุดถ่ายได้แก่เข้ามาป,ปัญญาปัญญาเสมอกันที่ให่คนนี่อยู่ความกันได้ยังผาสุกการใส่สีวิตการไปการมาการประกอบเบียรงานต่างๆคล้องคูก่กันก็สามารถไปกันหลอดไปกันมุมยื่นยาวได้พระเอินพระพหมพ่น่าสามาปั่นแต่งให้คน้นทุกคนคล้องคู่กันได้ตามใจเหา เข้ามากาาักูได้บางเทือกันเพิ่นบ่ได้สร้างไม่ให้เข้าคูกันกับยูน้ำกันหยาแต่เขาสามารถสร้างถ้ำและประพฤติถ้ำเพื่อเฮติการใส่ชีวิตครูของเขานั่นเยื่นยาาน้ำกันได้ครูผัวเมียยูน้ำกันขันอยากให้มีชีวิตท,ที่เยื่นยาาต้องเอาถ้ำสีขอนี่ไปประยุกใส่น้ำกันสร้างถ้ำเพื่อเฮติถ้ำนั่นเฮตุเข้าครูกันสืบไปนี่ถือว่าเอามาฝากญาติโย,ยมเข้าซัมเนจเริญพร